กรณีที่ยิ่งปั่นหูแล้วยิ่งตันเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เราปั่นหูอะค่ะเรามักจะเข้าใจว่าเราเอา cotton bud เนี่ยเข้าไปแล้วเราจะควักตัวขี้หูออกมาใช่ไหมคะแต่ว่าบางทีเนี่ยตรงส่วนปลายเราไม่เห็นเวลาที่เราปั่นเข้าไปปุ๊บเนี่ยตรงปลายขี้หูมันอาจจะยิ่งเข้าไปตันในหูอาจจะทำให้เกิดภาวะขี้หูตันได้มากขึ้นจริงค่ะปกติแล้วเนี่ยการปั่นหูเนี่ยบางคนเนี่ยจะเข้าใจว่าการที่เราปั่นเข้าไปเนี่ยจะควักเอาขี้หูออกมาแต่ว่ามีบางส่วนถ้าเกิดว่าขี้หูมันเกิดอยู่ตรงปลายของตัว cotton bud พอดีเนี่ยแล้วเกิดเราปั่นปั่นปั่นเข้าไปมันอาจจะยิ่งทำให้เกิดการอุดตันแล้วก็ยิ่งแน่นได้มากขึ้นนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเวลาที่เราอาบน้ำแล้วเนี่ยเกิดมีน้ำเข้าหูเนี่ยจริงๆก็ไม่แนะนำให้ปั่นหูเหมือนกันแนะนำว่าอาจจะใช้เป็น cotton bud ซับตรงปลายรูหูแล้วก็อาจจะเอียงนิดนึงเพื่อซับตรงบริเวณปลายรูหูให้น้ำมันออกแค่นั้นก็พอแต่ถ้าเกิดว่าเรายิ่งปั่นเข้าไปเนี่ยมันมีโอกาสที่ขี้หูเนี่ยมันจะเกิดการอุดตันได้มากขึ้นเพราะถ้าเกิดว่ามันยิ่งอุดตันแน่นเนี่ยการได้ยินก็อาจจะยิ่งมีปัญหาได้มากขึ้นเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าถามว่าจำเป็นที่จะต้องแคะหรือว่าปั่นขี้หูไหมเนี่ย มักจะไม่จำเป็นค่ะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยขี้หูเนี่ยมักจะมีการหลุดออกเองโดยธรรมชาติโดยเฉพาะเวลาที่เราเคี้ยวอาหารหรือว่าเรามีการขยับของใบหน้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วมันมักจะหลุดออกเองได้ถ้าไม่ได้มีภาวะผิดปกติของช่องหูอะไรเช่นมีภาวะรูหูแคบหรือว่ามีภาวะติดเชื้อของรูหูชั้นนอกเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะส่งผลกระทบแน่นอนค่ะก็คือกรณีที่ขี้หูอุดตันมากๆเนี่ยมันจะทำให้มีภาวะการได้ยินบกพร่องโดยเฉพาะในเรื่องของการนำเสียงบกพร่องนะคะเพราะฉะนั้นคนไข้เนี่ยอาจจะรู้สึกหูอื้อได้เลยหรือว่าการได้ยินที่ลดลงได้เลยหลังจากที่เกิดภาวะขี้หูอุดตันได้นะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราปั่นหูเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้เกิดแค่ขี้หูอุดตันอย่างเดียวก็ได้อาจจะทำให้มีภาวะการถลอกหรือว่าเกิดเป็นแผลของบริเวณรูหูชั้นนอก ซึ่งอาจจะนำไปสู่การติดเชื้อภาวะหูชั้นนอกอักเสบตามมาได้หรือถ้ายิ่งกว่านั้นถ้าเกิดว่าเราแคะแล้วลึกเกินไปอย่างเช่นกรณีที่เราใช้ไม้แคะหูแหลมๆแล้วเกิดเราลึกเกินไปอาจจะไปเกิดการบาดเจ็บของบริเวณเยื่อแก้วหูตามมาได้ซึ่งก็จะมีผลเสียได้เช่นกัน คือจริงๆแล้วการเขี่ยเอาขี้หูออกเนี่ยถ้าเกิดว่ากระทำโดยผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเป็นคุณหมอเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่เพราะว่าคุณหมอเขาจะมีกล้องที่จะส่องดูว่าเราเขี่ยถึงไหนไหมหรือว่าโดนแก้วหูหรือยังหรือว่าเอาออกหมดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราจะเขี่ยแค่ตรงบริเวณตัวขี้หูเราก็มักจะไม่ได้ไปโดนตัว เยื่อบุหรือว่าผนังหูเนี่ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำเองเนี่ยอันนี้อาจจะยากนิดนึงถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เชี่ยวชาญแล้วเกิดไปเขี่ยโดนแก้วหูหรือว่าเขี่ยโดนผนังรูหูเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดภาวะการบาดเจ็บของหูชั้นนอกได้นะคะซึ่งถามว่าจำเป็นที่จะต้องแคะขี้หูหรือว่าปั่นขี้หูไหมเนี่ยถ้ารูหูปกติดีช่องหูปกติดีแนะนำว่าจริงๆเราไม่ต้องทำความสะอาดรูหูเลยนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ลักษณะของขี้หูก็ถ้าเทียบง่ายๆก็คล้ายๆกับขี้ไข่ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันมักจะมีการหลุดลอกออกเองได้โดยเฉพาะเวลาที่เราขยับใบหน้าการเคี้ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมักจะมีหลุดลอกออกเองได้ยกเว้นแต่ว่าบางคนมีปัญหาผิดปกติอย่างเช่นเราไปดำน้ำว่ายน้ำมาแล้วมีน้ำสกปรกเข้าไปทำให้กลไกการขับขี้หูเสียไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วการสังเกตก็คือดูว่าถ้าเกิดว่ามีการได้ยินที่ผิดปกติมีปวดหูมีหนองออกหูหรือว่ามีกลิ่นที่มันผิดปกติอันนี้ควรที่จะมาพบแพทย์ค่ะ